กับข่าวอื่นๆในทันข่าวค่ะ
ที่ประชุมคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีมติเลือกพลตรีฉลองรัตน์นาคอาทิตย์เป็นผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลคนใหม่โดยจะเสนอรายชื่อเข้าสู่ที่ประชุมคสช.วันนี้พร้อมเตรียมเรียกประชุมบอร์ดนัดแรกวันศุกร์นี้เพื่อแก้ปัญหาสลากเกินราคาและพิจารณาโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล สี่สิบสาม ล้านฉบับที่หมดอายุไปแล้วและยังไม่ได้ต่อสัญญาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ตำรวจภูธรแม่สายจังหวัดเชียงรายจับกุมพันตำรวจโทชำนาญพุ่มไพจิตรรองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ขณะลักลอบขนยาบ้า แปดแสน เม็ดและยาไอซ์น้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโลกรัมเตรียมส่งต่อให้ผู้สั่งซื้อในพื้นที่ภาคกลางเบื้องต้นผู้ต้องหารับสารภาพรับจ้างขนยาเสพติดมาจากประเทศเพื่อนบ้านขณะที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเตรียมเรียกประชุมหามาตรการป้องกันเหตุเกิดขึ้นซ้ำรอย กระทรวงการต่างประเทศเตรียมให้ความช่วยเหลือคนไทยในประเทศญี่ปุ่นที่ก่อเหตุขับรถชนคนญี่ปุ่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสที่จังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่นหลังชายทั้งสามคนถูกตั้งข้อหาขับขี่โดยประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายหรือบาดเจ็บและขับขี่โดยไม่มีใบอนุญาต เจ้าหน้าที่เตือนประชาชนที่อาศัยในพื้นที่ราบลุ่มริมน้ำในพื้นที่ตำบลเขาเขนอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่เฝ้าระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องส่วนฝนที่ตกหนักในจังหวัดพังงาส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุสองรายซ้อนโดยรายแรกเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำขณะกลับจากสนามบินภูเก็ตเป็นเหตุให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุส่วนรายที่สองผู้ขับขี่ขับรถชนเสาไฟฟ้าบริเวณหน้าที่พักสายตรวจตำบลบางเตยอำเภอเมืองพังงาเป็นเหตุให้มีผู้บาดเจ็บสี่คน ทหารจังหวัดชุมพรและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ส่วนที่กำลังเข้ายึดคืนพื้นที่ป่าบริเวณหมู่ที่หนึ่งบ้านทุ่งคาตำบลหาดส้มแป้นอำเภอเมืองระนองซึ่งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติและเขตอุทยานแห่งชาติน้ำตกงาวจำนวน สิบเอ็ด แปลงเนื้อที่ราว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ไร่โดยมีการลงกล้ายางพาราและเตรียมก่อสร้างบ้านพักซึ่งเจ้าหน้าที่เตรียมดำเนินการทางกฎหมายและปลูกป่าทดแทนต่อไป